มาครับตอนนี้เราก็ได้บอร์ดแล้วครับนี่ฮะ นี่ก้นชาร์จอยู่นี่เลยนะครับก้นชาร์จเป็น ไมโคร ยู เอส บี นะครับตอนนี้เราก็ได้เป่าออกครับดูสังเกตข้างใน ขามันหักตรงรุ่นนี้ครับเราก็ต้อง DIY เอาเนี่ยใกล้เคียงที่สุดครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาซ่อม ลำโพงบลูทูธยี่ห้อนี้กันเลยนะครับ นี่ เอ ดับเบิลยู อี ไอ นะครับ อาการคือนี่เลยนี่อาการยอดที่ เกตรูชาร์จเนี่ย ก้นชาร์จเสีย แล้วเราจะมาแกะเปลี่ยนกันครับ รุ่นนี้จะแกะยากนะครับยี่ห้อนี้ มันจะมีน็อตไขตรงนี้ออกเพื่อเอานี่ออกก่อนนะครับแล้วก็จะมีนี่ น็อตอีก สามตัวฝั่งละสามตัวนะครับขันเพื่อจะเปิดนี่ออกแล้วก็จะเจอตัวนี้ จะมีกาวติดอยู่ต้องค่อยๆลอกกาวออกนะครับ แกะยากพอสมควรครับรุ่นนี้เดี๋ยว ขอแกะก่อนนะครับขอแกะน็อตนี่ก่อนนี่ผมแกะออกไปแล้ว นะครับ เนี่ยเราเปิดปุ่มยางนี่ออกก็จะเจอบอร์ด อันเล็กนี่นะครับเดี๋ยวเรา แกะ ต่ออีกนะครับเนี่ย ตัวนี้น่าจะติด กาวอยู่ครับตรงนี้ ออกยากเดี๋ยวขอใช้ ทินเนอร์ชโลมชโลมหน่อยครับ อ่าครับทีนี้ก็แกะเนี้ย แกะมาครับอันนี้ ต้องค่อยๆลอกทีละข้างครับอย่างนี้ลอกข้างนี้นี่มันเป็นติดกาวครับ ตรงนี้ยากมากตรงนี้แกะยากนะครับ แกะมาก็จะเจอบอร์ดเนี้ย เราจุดชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถอดสายนี่ออกนะครับ นี่เป็นสายลำโพงซับนะครับเนี่ย นี่น่าจะเป็นสายแบตเท่านี้ นี่เป็นโพง ตัวเล็กสองตัวนะครับเนี่ย นี่คือตัวนี้นะครับ นะครับ มานี่เลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับมาครับตอนนี้เราก็ได้บอร์ดแล้วครับนี่ นี่ก้นชาร์จอยู่นี่เลยนะครับนี่ เนี่ย ก้นชาร์จเป็น ไมโคร ยู เอส บี นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเดี๋ยวหา เทียบก้นชาร์จกันเราก็ได้เป่าออกครับ อ่าตูดชาร์จอันที่เสียนะครับนี่ฮะดูสังเกตข้างใน ขามันหักไปขาหนึ่งนะครับเนี่ย เราก็เลยทำการนี้ แต่หาซื้อตรงรุ่นนี้ครับเราก็ต้อง DIY เอาเนี่ยใกล้เคียงที่สุดครับเนี่ย นี่กำลังทำการวางแต่ยังวางไม่ครบแค่เรายึด จุดสี่จุดนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ อ่าตะกั่ว ข้างขาข้างหลังนี่นะครับ อันนี้ต้องใช้หัวแรงเล็กๆหน่อยนะครับ ใช้หัวแรงปลายเล็กๆนะครับแหลมๆมันจะได้เข้าได้นะครับแต่ตอนออกนี้เราจะใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่าออกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลายมันจะขาดนะครับ โอเคเดี๋ยวขอวางก่อนนะครับครับตอนนี้ก็จะทำการวาง เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบแล้วลองเทสกันลองชาร์จกันดูครับนี่ฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาทำการประกอบกลับกันครับเนี่ย อันนี้เราก็ลองชาร์จนะครับ ชาร์จได้นะครับไฟชาร์จติดแล้วนะครับนี่ฮะ นี่ ครับนี่ ปึ๊บโอเคนะครับ ไฟชาร์จติดแล้วเดี๋ยวเราขอประกอบ ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาลองอีกทีนะครับ ครับอ่าตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลอง เสียบชาร์จให้ดูนะครับอีกสักหนึ่งทีนะครับนี่ ปึ๊บเนี้ยก็จะมีไฟแดงโชว์เนี่ย ประมาณใช้ได้นะครับ เรียบร้อยอาการเสียเขาคือก้นชาร์จเสียครับขาหักในนะครับ ก็จะลองเปิดให้ดูนะครับนี่นี่ผมชาร์จไปเต็มละเนี่ย
Power on.
นี่นะไฟจะขึ้นสี่เมตรเต็มแล้วนะครับ บลูทูธก็พร้อมจะทำงานก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆท่านใดก็คลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์กับเพื่อนๆท่านใดก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ลำโพงบลูทูธของท่านใดที่ก้นชาร์จเสียก็ ลองชมคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับหรือจะส่ง มาให้ลองแก้ไขก็ได้นะครับ ก็สวัสดีครับ เสร็จแล้วนะครับนี่เดี๋ยวลองชาร์จให้ดูนะครับ ไฟแดงโชว์นะครับ ครับ นี่ชาร์จไว้เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดู
Power on.
นี่ฮะแบตเต็มนะครับสี่เมตร โอเคครับ
Power off.